เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Mine Survival นะครับ ก่อนอื่นเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับเนี่ย มีหมูหนึ่งตัวตรงนั้นนะ แต่ก่อนอื่นเลย นี่เราต้องหาไม้ก่อนนะครับ ปึ๊บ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  โอเค พังแล้ว ได้ไม้มาแล้ว นี่ ทุบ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 โอเค เดี๋ยวเปิดดูในกระเป๋าของเราว่าครับอะไรได้บ้างนะครับ โต๊ะทำงาน โอเค เราครับมาก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้มีแหล่งน้ำ เดี๋ยวเราวางโต๊ะตรงนี้ แมงมุม เดี๋ยวก่อนนะ อย่าไปใกล้มันดีกว่านะ รู้สึกอันตราย ก่อนอื่นขอตัดไม้ก่อนนะครับ นี่ ทุบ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  โอเค ดูซิว่าเราคราฟอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เอาขวานไม้มาก่อน ปึ๊บ เพราะว่าเราต้องตัดไม้ให้ได้มากที่สุดนะ ปึ๊บปึ๊บ คืนแรกเราจะรอดไหม อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน นี่ โอเค ค่อยๆตัดไม้ไป เดี๋ยวเราไปคราฟ พิกแอคนิดนึง โอเค ครับมา แล้วก็ดาบ เราย้ายตำแหน่งอุปกรณ์แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเราขุดหินก่อนนะครับ นี่ ขุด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  โอเค เราได้เนื้อมาด้วย อันนี้คืออะไร หนังสัตว์ โอเค อันนี้เนื้อดิบนะครับ ขุดถ่านตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราเอามาทำแคมป์ไฟนะครับ โอเค แคมป์ไฟใช้ถ่านหิน ถ่านสี่ไม้สี่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้อีกนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัด โอเค นี่ตัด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  อ่ะ แล้วก็ขุดหินมาด้วยนะครับ ปึ๊บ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  โอเคได้หินมาแล้ว ถ่านไปด้วยนะครับ อ่ะ นี่ หวัดดีกระต่ายกระต่าย วิ่งไวมากวิ่งไววิ่งไวนี่ ได้เนื้อมาด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำแคมป์ไฟแป๊บหนึ่ง เราได้แคมป์ไฟมาเรียบร้อยละ เราจะวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอาเนื้อมา นี่ เราก็ได้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคประมาณนี้ เอ้า เวรแล้วไง กลางคืนแล้วครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวครับ อัปเกรด ดาบแล้วก็ที่ขุดอ่ะ คืนแรกน่าจะไม่มีตัวอันตรายอะไรนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราขุด อันนี้น่าจะเป็น silver นะครับอ่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แลกเงินนั่นแหละนะครับปึ๊บ โอเคได้แลกเงินมาเรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับ ขุด มาก่อน ปึ๊บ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  โอเค เราได้เหล็กมา4ก้อนนะครับ ครับอะไรได้บ้างอัปเกรดขวานด้วยนี่ โอเค ถังน้ำ นี่ อันนี้เครื่องกรองน้ำเราจะไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ครับ ถังไส้เหล็ก4เดี๋ยวขุดเหล็กก่อน ปึ๊บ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 โคตรนาน นานมากต้องอัปเกรดที่ขุดบ้างละ นี่ ขุดเหล็กเหล็กโคตรเยอะเลยนะแถวนี้ ปึ๊บ อ่ะ ค่อยๆขุดไป ปึ๊บแล้วก็ตัดไม้ไปด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บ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 ตัดตัดโอเค เราคราฟอะไรได้บ้างเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรโรงงาน โรงงานคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราคราฟถังมาก่อนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อัปเกรดที่ขุด อ่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็ไปขุดเหล็กเพิ่มนะครับ นี่ ยังขุดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ขุดหินมาด้วย โอเค ปึ๊บ นี่ อ่ะ ตรงนี้มีเหล็กอีก2ก้อนนะครับ ขุดมาก่อน ปึ๊บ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  ขุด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 โอเค เอาถ่านมาด้วยนะครับถ่าน ขุดมา นี่ ต้นไม้ต้นนี้เหมือนมีเบอร์รี่นะครับนี่ โอเคไม่ใช่เบอร์รี่นะคือแอปเปิลนะครับโอเค นี่ กินไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัปเกรด นี่ที่ขุดเป็น ที่ขุดเงินนะครับอ่ะ น่าจะขุดเร็วขึ้นนะครับ ปึ๊บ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  เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรมาทุบอะไรสักอย่างแถวนี้ โอ้ตรงนี้ไง โอเคได้เนื้อมาอีกแล้วเก็บไปก่อน แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ใช่ไหม เยอะแล้วจะกินไปทำไมครับเนี่ย ตักใหม่ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน แล้วก็กระดูกตรงนี้เดี๋ยวขุดมาก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ตัดไม้มาด้วย อู้ตรงนี้มีถ่านเยอะมากเลยนะขอขุดถ่านไปก่อน ปึ๊บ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  อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ ฐานของเราก่อนนะครับ แคมป์เราอยู่ตรงนี้ โอเคครับ อะไรได้บ้าง ห้องน้ำต้อง หญ้านะ เดี๋ยวหาหญ้าแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ โอเค ครับ ห้องน้ำได้ยัง ได้แล้ว แล้วก็ วางห้องน้ำตรงนี้ อ่ะ เย้ย ตัวตุ่นมา อย่า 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 ไปไกลๆเลยนะ ตัวตุ่น โอเค เดี๋ยวเราวาง รั้วตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ อีก2อัน วางตรงนี้ โอเค อ่ะ แล้วก็ ครับ อะไรได้อีก ต้นกล้า เดี๋ยวปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ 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 เย้ย ตัวตุ่นมาอีกแล้ว ตัวตุ่นไปไกลๆ ไปไกลๆ นี่ ปลูกต้นไม้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็มีอะไรอีกไหม เราต้องการไม้ฮะ ตอนนี้ ต้นไม้แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลย มืดมาก โอเค เจอกระดูก นี่ อู้ ไก่ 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 ว้าว เราได้ไข่ไก่มาด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็วันที่3เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ หิวอาหารมาก กินก่อน ปึ๊บ แล้วก็น้ำ นี่ เอาน้ำออกมา ปึ๊บ โอเค เราไม่เจอเหล็กเลยนะครับ เหล็กอยู่ด้านบนตรงนี้ อู้ ด้านบนตรงนี้ เหล็กเยอะมาก ขอขุดก่อน ปึ๊บ นี่ขุดมา โอเค แล้วก็ขุดถ่านมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะเจอหมูทองนะ หมูทอง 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 เย้ย วิ่งไวมาก เราคงตามไม่ทัน <laughs> เราตามไม่ทันแน่นอนนะฮะ หมูมันวิ่งไวเกิน ขอขุดแร่เงินก่อน นี่ แล้วก็ไก่ ไก่ ไก่สู้ ไก่สู้ โอเค ตรงนี้มีเหล็กอีก ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก โอเค ประมาณนี้ เอาละครับ ก็ถึงเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย